ไม่เท่ากัน จริงป่ะทั้งที่เป็นของเพชรบูรณ์น่ะ บางทีต้นเดียวกันอ่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยความเปรี้ยวก็ลดลง เพราะฉะนั้นเราต้องชิม นะคะต้องชิม ว่าถ้ามันเปรี้ยวมาก บางครั้งเราจะต้องเติม เปรี้ยวเติมอะไรถึงจะเกิดความพอดีแล้วเรากินของเปรี้ยวๆต้องจิ้มอะไรคะ จิ้มเกลือเพราะนั้นเราก็ต้องใส่ น้ำปลาใช่ไหมเราต้องจิ้มสินะ ต้องนะคะต้องจิ้มเกลือนะเราก็ต้องเติมน้ำปลา ไม่ใช่ไปเติมน้ำตาลอย่างเดียวบางทีเติมน้ำปลาแล้วมันเกิดความเขาเรียกว่ามันแข็งอ่ะมันคล้ายๆกับว่ามันนุ่มไม่นุ่มนวล ความนุ่มนวล เห็นไหมโอ้ยพูดหวานเหมือนน้ำตาลเลย เราต้องเติมอะไรคะเติมน้ำตาลนะเติมน้ำตาลลงไป ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมความหวานได้ถ้าเราทำในด้านอุตสาหกรรมเราต้องวัดบริก จะมีเครื่องมือวัดความเหนื่อยความหวานเนี่ย มัน13บริกเก็บไว้ได้เป็นปีๆนะฮะอันนี้หนูทำแล้วใส่ขวดไว้เลยถ้าขวดที่ถับใส่จะต้องเป็นขวดแก้วนะคะนี่เราจะเริ่มต้นจาก อันนี้ให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำนั่นมาลูก เอาน้ำปลามาทำไมตรงนี้ นะคะ คืออันนี้จะพยายาม ว่าเราจะสอบแต่ทำให้ดูก่อน แต่เชื่อใจว่าทุกคนทำได้เพียงแต่ว่า เราต้องการให้พูดภาษาเดียวกันเราเป็นคนไทยต้องพูดภาษาเดียวกันใส่อย่างเงี้ยอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ ขอหม้อมาเลยค่ะ แล้วก็น้ำที่ทำเสร็จแล้ว น้ำที่ทำเสร็จแล้วเอาหม้อมาก่อน หม้อที่ทำเอามาเลย นะคะก่อนอื่น ก็เอาน้ำตาลลงไปก่อนนี่ตวงมาแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ตวงเลย
น้ำตาลก็ครึ่งถ้วยตวง ก็ประมาณ130 กรัม เอาวางลงเอาวางลงกับพื้นอันนี้อะไร
ยังไม่ถึงถ้วยอีกแม่ครึ่งหนึ่ง
เราไม่มีถ้วยครึ่งมาเหรอ
เราไม่ได้เอามา
เมืองนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ รสชาติจะไม่ได้ ครึ่งถ้วยนะฮะ
ถ้วยเค้กมาให้นะคะ ถ้วยตวง
เอามาตลาดเลย
ช้อน
ที่แรกจะขนมาจะมีหัวขนมาบอกไม่ต้องมาขนหรอก เขาต้องมีดีกว่าเราน่ะเราก็ยืมเอา ใช่ไหม คือของอังกฤษกับของ อเมริกาก็คนละอย่างของญี่ปุ่นยิ่งแย่เลยของญี่ปุ่นนี่นะ1ช้อนโต๊ะเขาเนี่ยนะ10 กรัมเองเป็นน้ำนะไม่ใช่15 กรัม10 กรัมเพราะฉะนั้นต้องทดลองทีนี้เอาน้ำมาเอาที่เสร็จแล้วเอาที่เสร็จแล้ว
น้ำที่เสร็จแล้วอยู่เนี่ยค่ะ
น้ำ
อ๋อนี่อันนี้เมื่อกี้ที่สเปรย์ใช่ไหม
เอามาทั้งหมดเลยให้ดูได้นะ เอามาเร็ววางไว้ นะ อันนี้อะไร
ไม่น้ำมะขาม
นี่ ที่หลงที่ลืมแล้ว ข้าวเช้ามาป่ะ
ยังเลยค่ะแม่
ข้าวเช้านี่สำคัญนะเราไม่ได้กินอาหารเช้านะมันจะเป๋อเป๋อ ไม่ใช่เป๋ออย่างเดียว กิน อันนี้เรา ทำมาแล้ว ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากที่ปลูกเรา นะฮะให้เหนียวหนึบๆเราไม่ต้องพูดอะไรมากมายหรอกบ้านไม่ต้องวัดบิวัดเบิกนะฮะถ้าเราไม่ทำโรงงานเขานะมัน เอาน้ำใส่น้ำ ถ้วยใสๆ
ช่วยใส่
มาจากน้ำ นะ เนี่ยเราก็จะหยดลงไป ถ้ามันละลายช้าๆนะก็อยู่ข้างก้นก็แปลว่าข้นกำลังดีถ้ามาใส่ปุ๊บมันเป็นเนื้อเดียวกันแปลว่าคุณต้องเคี่ยวต่อนะต้องเคี่ยวต่อเราใช้ วิธีโบราณของเรา นะ เห็นไหม จริงๆอย่างนี้นะฮะ ก็ได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะถือว่า มันจะเสียเวลานะคะทีนี้แต่ว่าจะทำให้ดูก่อนว่าทำยังไงนะคะ น้ำมา เดินไปถึงบ้านเขาเลอะหมด เดี๋ยวก็จะพูดรับหลังว่าคนไทยทำอะไรเลอะเทอะหมด นะคะ เราจะเริ่มจาก ไหนที่ว่าทำมาเรียบร้อย น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกมาสิ
น้ำมะขามเปียก
ตวงให้ยัง
อันก็ยังไม่ได้โยนเหมือนกัน
ทำไมไม่ตวงอ่ะ
แม่บอกหนูว่าให้เอาสำเร็จมา
ไม่ไปอ่านจดหมายสิจดหมายน้อยอ่ะ
โอเค
อ่านจดหมาย อยู่ๆจะให้เขาเห็นได้ อันนี้ก็ ถ้าหากว่าครึ่งถ้วยเนี่ยนะเราใช้ประมาณ130 กรัมเพราะครึ่งถ้วยเนี่ยมัน250 กรัม ใช่ไหม250 กรัม อันนี้ เอามาเอาใหม่
มาแล้วค่ะ อ๋อครึ่งถ้วยค่ะ
เออเอามาเลย
ทีส่วนใหญ่เขาจะใช้ ตวงเป็นกรัมแล้วค่ะเพราะว่า
นี่ไงเป็นกรรมของเราก็มีเขาก็ไม่มีตาช่างให้มีตาช่างให้หรือเปล่า
เขา มีตาชั่งค่ะตาชั่งใหญ่ๆนะคะใช้
เออ ดิจิตอลมีไหม
จะใช้เป็นคัพไหมคะ
ดิจิตอลมีหรือเปล่า
จะ ตวงตาชั่ง
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นช้อนตวงแต่ว่าช้อนเด็กนักเรียนทำหายไปเอง
ไหนครึ่งถ้วยอยู่ไหนครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วย
นี่ค่ะครึ่งถ้วยน้ำ
ไม่ใช่ดูนี่ของแห้งของแห้งอ่า
นี่ค่ะอันนี้ครึ่งถ้วย ค่ะอันนี้ครึ่งถ้วย
น้ำอะไรอีก